อีกประเด็นที่มีการเรียกร้องกันอยู่ขณะนี้ก็คือเรื่องของเรือนจำชั่วคราวภายในมทบ 11 นะครับแกนนำนปช.ก็เรียกร้องรัฐบาลให้ยกเลิกเรือนจำดังกล่าวเหตุทำให้ประชาชนนั้นเกิดความหวาดกลัวครับ นายแพทย์เหวงโตจิราการแกนนำนปช.เรียกร้องรัฐบาลและคสช.ให้ยกเลิกเรือนจำชั่วคราวแขวงถนนนครชัยศรีภายในมทบ 11 ที่กำลังส่งผลต่อความรู้สึกของประชาชนในปัจจุบันทำให้ประชาชนจินตนาการถึงความน่ากลัวตามข่าวที่ออกมา
คุณมีมท11ขึ้นมาทำไมฮะ ถ้าคุณจะทำมท11มทบ11เนี่ยนะที่จริงมันมีคุกหลักสี่อยู่แล้ว และคุกหลักสี่ก็โปร่งใส นะเขาเอาไว้สำหรับขังหรือควบคุมตัวนักโทษการเมือง ผมก็ไม่รู้นะว่าคุณจำแนกแยกแยะนักโทษการเมืองอย่างไร นะนักโทษทางความคิดเนี่ยเป็นนักโทษทางการเมืองไหมฮะสำหรับผมนะสำหรับทางหลักการสากลเนี่ยนักโทษทางความคิดเนี่ยเป็นนักโทษทางการเมืองฮะก็คือมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากรัฐเพราะฉะนั้นคุณควรจะต้องยกเลิกมท11มทบ11ไปเลยเพราะถ้าคุณยังคงมทบ11ไว้อย่างนี้นะมันทำให้สาธารณชนเขากินแหนงแคลงใจอ่ะรู้สึกไม่สบายใจอ่ะเพราะมันทำให้เกิดจินตนาการ นะจะเรียกว่ามโนก็ได้ฮะเรียกว่ามโนเลยก็ได้เพื่อประโยชน์ของคสช.เองนะครับเลิกมทบ11ดีกว่า
ก่อนหน้านี้กลุ่มพลเมืองรุกกลับมีความเคลื่อนไหวเพื่อขอให้ยกเลิกเรือนจำชั่วคราวนี้โดยเตรียมนัดเคลื่อนไหวอีกครั้งเมื่อวันที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมาด้วยการแสดงสัญลักษณ์จุดเทียนสองคุกแต่ได้ยกเลิกกิจกรรมดังกล่าว ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่คำสั่งกระทรวงยุติธรรมที่ 314/2558 เรื่องกำหนดอาณาเขตเรือนจำชั่วคราวแขวงถนนนครชัยศรีเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2558 โดยกระทรวงยุติธรรมให้เหตุผลในการตั้งเรือนจำว่าเพื่อประโยชน์ในการรักษาความปลอดภัยและความเหมาะสมในการคุมขังและการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังในคดีความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงของรัฐและคดีอื่นที่เกี่ยวเนื่องซึ่งเป็นผู้ต้องขังประเภทมีเหตุพิเศษที่ไม่ควรจะรวมคุมขังกับผู้ต้องขังอื่นๆครับ